ดังมากค่ะเจ้าขนาดเจ้า
เจ้าคณะเจ้า
ดีเจเอวบางค่ะ แต่ตัวจริงแล้วไม่มีเอวเลยค่ะ
ว้าว ตะลอนหาเรื่องวันนี้มากันที่เจียงใหม่เจ้า เรามาหาหนุ่มคนนี้ หนุ่มเอวบาง เขาอยู่ที่นี่ นี่ ว้าว
ข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็เกิดจากการปะทะกันระหว่างตชด.กับมูเซอร์ กายาบ้าตชด.ปะทะกันยึด400,000 กว่าเม็ดทางตชด.ไปถึง ฝ่ายมูเซอร์ตัดตาหันเข้าใส่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจักปืนออกมายิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สุดท้ายมาก็ มีตาย5 ศพฝ่ายลูกมันนะครับหูว่า พ่อมันโดนยิงตายนะครับ ให้ นะฮะจึงบอกแล้วว่าที่จะไปก้ายาบ้าไปก้ายาบ้าที่ยังกล้าอยู่นะ ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกัน
อ้อ
กินข้าว
ลีลาการเล่าข่าวของดีเจสุกิจผู้ทาสินหรือฉายาดีเจหนุ่มเอวบางดีเจรุ่นเก๋าวัย 69ปี
เขามีแกงนอก เขาจะเหี้ยอย่างไร
ประจำรายการไขข่าวเที่ยงคลื่นวิทยุหนองหอยเรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์
ออกอากาศทุกวันตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงบ่าย 2 โมง ดีเจหนุ่มเอวบางจะนำข่าวหน้าหนึ่งจากสื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆ
420,000 เม็ด
มาเล่าประกอบ sound effect และเครื่องดนตรีไทย คล้ายกับละครวิทยุ
<laughs> ผัวเมียอยู่ตัวกันอยู่ตัวกันข้างกันยังไงก็มีขว้างกันไปขว้างกันมาขว้างมึงขว้างกูนะขว้างกูขว้างกูนะครับคนสุดท้ายมาจักปืนมันยิงกัน โอ้โหทับโมช่างโค กัน ม่วนจะตายสูง
นอกจากนี้ยังแทรกข้อคิดคติธรรมเพื่อตรึงคนฟังกลุ่มพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยที่ไม่สามารถอ่านหนังสือพิมพ์เพราะสายตาไม่ดีโดยใช้ภาษาพื้นเมืองเล่าข่าวทำให้เข้าใจง่าย
นะครับ ถ้า นะครับ ขึ้นไปนะ คือการว่า เมื่อฮุก การที่เกิดขึ้นพี่น้องเอ๋ย
ดีเจหนุ่มเอวบางคร่ำวอดในวงการวิทยุมากว่า 10 ปีอ้าฮ่าเฮ้ย
เขาจะรู้ว่า พ่อมันโดนยิงตาย นะครับ ให้
เอวบาง
อ
แรงถล่มทลายบนคลื่นหน้าปัดวิทยุ มีแฟนคลับหนาแน่น ทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง
อีกทั้งยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอีกเพียบเลยอ๋อ
สำหรับคุณลุงกิตเนาะก็เป็นไอดอลของหนูเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่หนูมารายการที่นี่เนาะคุณลุงก็จะพยายามหาข่าวที่เป็นความจริงนะคะ ก็จะเผยแพร่ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้รับฟังกันค่ะ
นิสัยส่วนตัวดีไหมคะ
ก็นิสัยส่วนตัวก็ดีค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยศพไม่มีญาติอะไรมาหาเขาลงเริงเขาก็หาให้
การพูดการทำให้ผู้ฟังเนี่ยค่ะไม่เครียดกับข่าวนั้นๆนะคะ แล้วก็รักษาเอกลักษณ์ของความเป็นท้องถิ่นล้านนาของเราไว้ค่ะ
โอ้เยอะค่ะ คือชอบมากเลยเพราะว่าลุงเขาเนี่ยมี acting ในการพูด แล้วก็มีสีสันทำให้ข่าวนั้นนะไม่เครียดด้วยค่ะ
ก็ฟังทุกวันนะคะ เป็นแฟนคลับเขาไหมก็เป็นประจำทุกวันนะคะ ฟังทุกวันเพราะทำงานไปด้วยฟังไปด้วยก็สนุกดีค่ะ
ไงคะ เห็นลุงเงียบๆ ติ่งเพียบนะคะ
เริ่มต้นชีวิตจริงๆแล้วขายของชำขายมะพร้าวโม่ นะครับจากผันแปรเปลี่ยนแปลงมา จนกระทั่ง ได้มาอยู่ที่ตำบลหนองหอย นะครับ ตามหลักธรรมดานี่ดูดวงชะตา นะครับ
อ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ยว่าแต่ฉายาดีเจหนุ่มเอวบางท่านได้แต่ใดมาล่ะครับอ๋อ
มันตาลปัดมันตาลปัดกันยังไง กราบอาราธนา เดี๋ยวจะฮื้อหน่วยกู้ภัยไปที่เกิดเหตุว่าเขาจะเงี่ยอย่างใด การแห่ขันหมากดู
ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับคนวัย 69 ปีที่สามารถแยกส่วนประสาทได้อย่างถูกต้องชัดเจนกว่า 2 ชั่วโมงที่จัดรายการเป็นรายการออกอากาศสดทุกครั้งไม่มีการบันทึกเทปเอาไว้ล่วงหน้านะครับ
ทั้งนี้ซีนีวันได้ส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีซึ่งอดีตเคยเป็นนักจัดรายการวิทยุลองทดสอบความสามารถบ้างปรากฏว่า
คนร้ายเปิดฉากนี้ก่อน
ไม่ผ่าน
เทคนิคสำคัญที่ทำให้ดีเจหนุ่มเอวบางประสบความสำเร็จในสายอาชีพยาวนานกว่า 10 ปีแบบแรงดีไม่มีตกดีเจหนุ่มเอวบางบอกว่าเขาอาศัยเทคนิคเพราะรักค่ะ
ไล่ฟันเปิ้ลนะครับ
ไอ้ยะไอ้ยะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เปิ้ลก็ขับรถหนี
เทคนิคพอดรักก็คือ พอพัฒนาตนเองลอหลากหลายทักษะออดทน ดอดึงดูด รอรักงานที่ทำ และกอจัดการเป็นเลิศเฮ้ย
บอกเลยว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ ดีเจสุกิต หรือดีเจเอลบาง
ลืมเปลี่ยนลูกปืนตกล่อง
เขาเด็ดอะ เขาดีอะเขาเยี่ยมอะ จริงๆแต่เจ้า เย้เย้ เด็ดจริงแต่กะ เด็ดจริงแต่กะ
แต่กา
แต่ กะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยไทยรัฐทีวี HD 32 เฮ้ย
ปลาถูแม่กลองมาแล้วจ้ะปลาถูแม่กลอง
สินิวันเรนุมาทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน